อย่างท่าน <coughs> ผู้ว่าการธนาคารอเมริกาท่านอลันกรีนสแปนคนนี้ ปัจจุบันเนี่ย ท่านผู้นี้เป็นผู้ควบคุมชะตากรรมการเงินมาตั้งแต่สมัยบูชผู้พ่อ จนถึงสมัยนี้บูชผู้ลูกก็ยังครองอยู่ แล้วก็ท่านพอลคลุกแมนพอลคลุกแมนนี่เป็น ผู้นักพยากรณ์ เรื่องตลาดหุ้น คนคนนี้พูดคำหนึ่งขึ้นมาในวันหนึ่งหุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะคำพูดของคนคนนี้ หรือแม้กระทั่งจอร์จโซรอสปัจจุบันก็ไปลงทุนอยู่ที่มองโกล ไปแข่งกับ พ่อของนายโดดี้อันฟาเยสเกือบได้เป็นว่าที่พระสวามีของเจ้าหญิงไดอาน่า คนนี้เป็นเศรษฐีจากประเทศอียิปต์ตัวจริง สามคนนี้รวมกันนี่ยังไม่เท่าเส้นขนพระเจ้าเส้นหนึ่ง เรายังไม่รู้เรื่องอย่างนี้เรายังไม่รู้ คือว่าแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะเป็นคนคนหนึ่งคล้ายๆพระเยซูคล้ายๆนบีมูฮัมมัดคือจังซั่น ยังบ่ทันรู้ว่าเฮาได้นักปราชญ์มาเป็นศาสดาของหมู่แต่เฮา พระพุทธเจ้านี่เป็นแขกเมืองอินเดียแต่ว่าไม่ใช่แขก หูเติงๆข้อจันๆเป็นแขกอารยัน ภูมิลำเนาพระพุทธเจ้าดั้งเดิมอยู่ที่ ด้านตะวันออกประเทศตุรกี ต่อกับแดนอิหร่านสมัยนั้นทหารมองโกลเก่งมาก เขาเรียกว่านักรบทะเลทรายในโลกนี้ไม่มีใครไม่กลัวประเทศมองโกล จีนกับประเทศรัสเซียนี่ได้ยินคำว่าทหารมองโกลเคลื่อนไหวนี่ กลัวจนขี้ขึ้นสมอง เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านเจงกิสข่านหรือท่านไหนก็ตาม เก่งทั้งนั้นนักรบทะเลทรายนี่เก่งที่สุดก็มาไล่ตีพวกเผ่าอารยัน ก็แตกออกเป็นสองก๊กก๊กหนึ่งก็หนีข้ามเขาอันไตมาอยู่ทางตอนเหนือของอินเดีย ก๊กหนึ่งก็หนีมาอยู่ที่ประเทศอิหร่านปัจจุบันนี้ก๊กนี้เป็นมุสลิมส่วนก๊กนี้เป็นเผ่าพันธุ์บุรุษของพระพุทธเจ้าก๊กที่นี้ลงทางตอนใต้ พวกนี้จะเป็นคนที่ งามผู้หญิงเนี่ยจะงามมากผู้ชายก็จะหล่อ ผมออกมานี่จะยาวแล้วก็เป็นคลื่นนิดๆจมูกโด่งไม่ถึงกับแหลมคมคายมาก ที่ประเทศอินเดียได้นางงามโลก5คนมาแล้วผ่านอดีตพอๆกับเวเนซุเอลานี่ก็คนโซนนี่เองโซนที่พระพุทธเจ้าเราอยู่ <coughs> ในโลกนี้มี2ประเทศเวเนซุเอลากับประเทศอินเดียที่มีนางงามโลกแล้วประเทศละ5คน นี่แถบอโยธยาแถบแคชเมียร์แถบเนี่ย ซึ่งเป็นคนตอนเหนือถ้าเป็นคนอินเดียแท้ต้องเป็นคนคอสั้นๆหูเติงๆนั่นจังเถ่าพ่อใหญ่พิหารีวัชปายีนั่นของจริงตัวนั้น ว่าแต่มันมนุษย์ต่างดาวพันนิโก ย่างออกมาเนี่ยแต่พวกนี้ IQ สูง เนี่ย พระพุทธเจ้านี่ท่านเป็นคนอินเดียไฉนพวกเราจึงนับถือท่านได้ ยิ่งอาตมานี่นับถือได้สนิทใจเลยแต่ก่อนก็สิคิดแบบหมู่ไทเฮานี่แหละคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็สิคือพระเยซูคือพระนบีมูฮัมมัดกันได้นับเป็นศาสดาคือกันมันคิดแค่นั้นน่ะนะ โอ้ยบัดมาหูความเป็นจริงอีพออีแม่บัดนี้ ของพระพุทธเจ้านี่เป็นศาสนาแห่งเหตุผลแต่ของเขาเป็นศาสนาจะต้องเชื่อ เลยที่ท่านไอน์สไตน์ท่านว่า The religions of the future will be a cosmic religions transcend the personal gods and the for the dogma ศาสนาในอนาคตนั้นจะต้องอยู่เหนือศาสนาเทวนิยม ต้องอยู่เหนือกรอบความเชื่อ transcend the personal God for the dogma dogma ตัวนี้ก็คือกรอบความเชื่อจะต้องเชื่อ คอยว่าจังซี่จะต้องเชื่อจังซี่คอยว่ามือนี่พระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าสร้างหยังก็ต้องสร้าง เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปสอบค้น คันเจ้าไปสอบค้นก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเราจะไปสอบค้นความจริงก็เปรียบเสมือนกับว่าเราเอาตาเรานี่ไปส่องดวงอาทิตย์มันมีแต่จะบอดอย่างเดียวบางทีเราปิดประตูสอบค้นของเราอีก ดังนั้นในสมัยพ.ศ. 1770 จึงมีการสร้าง Inquisition หรือศาลไต่สวนศรัทธาขึ้นที่ประเทศสเปน ผู้ใดบ่เชื่อพระเจ้าจับขึ้นเผาทั้งเป็นในกินเนสโอขออภัยในเอนไซโคลพีเดีย มีบันทึกว่าคนถูกเผาทั้งเป็นไปตั้ง 4-5 แสนคน ย้อนบ่เชื่อพระเจ้า เนี่ย แล้วก็มี <coughs> ศาลของมุสลิมคล้ายๆกันเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังมาอีก เราอาจจะเคยได้ดูหนังเรื่องขุนพลโรมัน ขุนพลโรมันนี่เห็นไหมตอนที่เขาเอามนุษย์ไปสู้กับสิงโต ไอ้ที่สนาม ตัวนี้ยังเป็นหนึ่งในจำนวนสิ่งอัศจรรย์7สิ่งของโลก ไอ้ข้างล่างอาจจะเป็นสถานที่มนุษย์สู้กับสิงโตกันเจ้าต่อสู้รอดมาพ้นเจ้าก็จังสีมีชีวิตอยู่ต่อไปพอยังไงก็โยนคนลงไปให้เสือให้สิงโตกิน ผู้ใดสิสู้ ได้ เนี่ย นั่นคือความกดนี่แหละคือความกดดันของคนในสมัยนั้น เขาเรียกว่าด็อกมาหรือกรอบตัวจริง ปรากฏว่าไปที่ยุโรปนี่ต่อสู้กันยิ่งใหญ่จึงเกิดหนังเรื่องขุนพลโรมันขึ้นหนังเรื่องนี้ดูเหมือนจะเคยส่งเข้าชิงรางวัลออสการ์ แต่ไม่ได้ปีนั้น ก็ได้รางวัลที่สอง เนี่ยขุนพลโรมันเรื่องนี้ถ่ายทอดความเป็นจริงของชีวิตในสมัยนั้น ก็พอๆกับสารวัตรใหญ่ใช่ไหม สารวัตรใหญ่เนี่ย ฉายได้สักพักหนึ่งมั้งของท่าน วิสิตเดชกุญชร พอ ฉายไปแล้วมันกระทบกระทั่งจิตใจของ สารวัตรตัวจริง สารวัตรตัวปลอมอยู่ในโทรทัศน์ มันกระทบกระทั่งจิตใจสารวัตรตัวจริงแล้วก็มันบีบมันคั้นพอถ่ายทอดความทุจริตออกมาหมดทุกขั้นทุกตอนก็เลยถูกแบนไป ก็พอๆกับครูบางคนนี่แหละแกเป็นคน IQ สูงเอาวิชาเรียนมาแล้วก็มาทำวิชาคำนวณบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีเวลาสิ้นปีก็ไปติดเป็นร้อยละอะไรต่ออะไร แกแอบทำว่าวันหนึ่งนี่ผอ.ไม่อยู่ปีหนึ่งนี่ผอ.ขาดโรงเรียนกี่วัน แกก็แอบทำเรื่องของแกนะ แกก็ทำไปตามเรื่องคนฉลาดเนาะทำแบบลับๆนะอย่าไปทำตรงๆนะถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องผอ.เนี่ยอย่าไปเที่ยวทำตรงๆประเดี๋ยวอนาคตจะไม่รุ่งเรือง แกปีหนึ่งแกก็เอามาไฮไลท์ให้ดูว่า ปีนี้ผอ.อยู่โรงเรียนกี่วันกี่วันไปธุระอะไรที่นั่นก็เขียนออกมานักเรียนเรียนได้เกรดเท่าไหร่ขยันเท่าไหร่ตัวแกเองด้วยก็ทำดีนี่ลักษณะนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ปรากฏว่า ถูกทำโทษใครไม่เชื่อกาลิเลโอเนี่ยยังต้องไปค้นพบไอ้กฎนั่นน่ะ ไอ้ โลกเป็นศูนย์กลางของไอ้ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของไอ้ จักรวาล เพราะตั้งแต่สมัยก่อนนะตั้งแต่สมัยท่านปโตเลมี นี่เป็นนักปราชญ์ของกรีกบอกว่า โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล หลังมาเนี่ย พอมาถึงท่านนิโคลัสโคเปอร์นิคัส ผ่านมาดูมันจะพศ800กว่า เอ้ย2,000 กว่านิดๆส่วน800กว่านี่ปโตเลมี พอพศ2,000กว่านี่ก็ท่านนิโคลัสโคเปอร์นิคัสบอกว่า no ไม่ใช่ ดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาล โอ้ยคนหุ่มด่าเราเป็นบ้าเป็นโม่งไปหาคัดค้านทฤษฎีนักปราชญ์เขาในอดีต หาว่าคนนี้มันแหกคอกนิโคลัสโคเปอร์นิคัสแกก็ไม่พูดสู่เสียงส่วนมากบ่ได้ แกก็เลยเงียบไปจนมาถึงยุคกาลิเลโอ ไปยืนยันว่าดวงอาทิตย์นี่เป็นศูนย์กลางของหรือ solar system ระบบ สุริยะ ปรากฏว่าจับ กาลิเลโอนี่ขึ้นไปดีดไข่ <laughs> มึงเว่าจังสี่ได้จังไหน กาลิเลโอแกก็กลัวตายเป็นเหมือนกันบอกว่าหลงผิดไปแล้ว แกก็กลับคำให้การแต่ว่าใจแกนี่รู้ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลหนังสือเล่มนี้แกส่งไปพิมพ์อยู่อีกประเทศหนึ่งพิมพ์ในประเทศนั้นไม่ได้ เนี่ย แก ถูกขังในคุก บั้นปลายชีวิตโกโลโกโสน่าสงสารมากาลิเลโอนี่เป็นนักปราชญ์ของโลกที่มายืนยันคำพูดของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล Inquisition ตัวนี้ไม่มีในพุทธศาสนา Inquisition ตัวนี้คือลูกน้องของ ด็อกมาตัวจริง ที่บอก alone of on the grace for religions Buddhist mates without persecution without persecutions inquisition ปราศจากการเบียดเบียนทางศาสนาพุทธศาสนาเพียงหนึ่งเดียว alone of on the grace for religions Buddhist made its way without persecutions พุทธศาสนาเพียงหนึ่งเดียวที่ดำเนินไปโดยปราศจากการเบียดเบียนทางศาสนา ไม่มีการไต่สวนไม่มีการอะไรเจ้าเสื้อก็เสื้อเจ้าบ่เสื้อก็แล้วแต่เจ้า พระยางก็ไปบิณฑบาตซุมื้อเจ้าบ่ใส่เจ้าสินอนตดปูดปูดอยู่ก็แล้วแต่เจ้า เจ้าอยากตกนรกเจ้าอยากบาปบ่ได้ว่า บ่ได้ว่า แต่กันใจเฮ็ดเจ้าก็ได้บุญเป็นบุญของเจ้า เนี่ย ศาสนานี่ไม่มีบังคับตัวนี้ without persecution ไม่มีการเบียดเบียนทางศาสนาปราศจากการเบียดเบียนทางศาสนา พระเจ้าให้อิสระตรงนี้จึงมีการวิวัฒนาการไปอย่างครบสมบูรณ์แบบ ในลักษณะที่เราทำอยู่เนี่ย แต่ศาสนาอื่นของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเจ้าจะต้องเชื่อ ยิ่งไอ้ประเภทที่ไม่มีดอกเอาดอกเป็นคนเนี่ยปัจจุบันเขาวางแผนจะครองโลก ศาสนาคริสต์นี่เมื่อสมัยก่อน มา เข้ามาในเอเชียเนี่ยยิ่งปีพ.ศ. 2332ขออภัย23 2323 ที่ประเทศเวียดนามเนี่ย ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาวางแผนกันอยู่ที่นี่ใกล้ๆเราเนี่ยว่าจะเอาเมืองไทยปีพ.ศ. 2543 ปี2 พ.ศ. 2000 ต้องเอาเมืองไทยให้ได้ ปรากฏว่ามันบ่เข้าเป่าขึ้นป้ายได้ซื่อๆน้ำกกใหม่ มาที่ประเทศรัสเซียมาที่ประเทศเวียดนามนี่ พวกนี้จะมีลูกสูตรอยู่ชนิดหนึ่งก็คือมายุให้เกิดการกบฏ พอเกิดการกบฏแล้วพวกนี้ก็จะเป็นทำทีเข้าข้างพระราชา เห็นไหม จำแจ้งคักบอ พอเกิดการกบฏแล้วพวกนี้ก็จะทำทีเข้าข้างพระราชาว่าถ้าฉันช่วยปราบกบฏคุณต้อง เป็นลูกสูตรเลยมันเถอะ ขันแม่นคอยซ้อยปราบกบฏนี่ เจ้าต้องย่อมให้คอยเผยแผ่ศาสนาในประเทศของเจ้าเจ้าจะต้องนับถือศาสนาคอยเหมือนพระเจ้าภูวนัยที่ประเทศศรีลังกา ปัจจุบันในศรีลังกานับถือศาสนาพุทธ 70% นี่เรื่องนี้ยังพักไว้ก่อนยังไม่สมควรจะพูด คำนวณกำลังแล้วเนี่ยมันจะ มากไปข้อมูล เอาเวียดนามก่อน <laughs> นี่มันใหญ่คือสิเหงานอนแต่น้อนี่เนาะ ปะงึบปะงาบ พอประวัติศาสตร์พูดถึงประวัติศาสตร์นี่คนแก่นี่ <laughs> แต่ว่าเรื่องอีกเรื่องนึงกันเพิ่นสอบคันว่าประวัติศาสตร์ต้องเอาเรื่องเฮ็ดน้ำหมากเรื่องเลี้ยงม่อนเรื่องหยังไปซะ สอบอยู่ดอกก็เรื่องนั้นซะแต่การพูดประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ยมัน ไม่แซ่บไม่นัว ปรากฏว่ามาขออาสาช่วยปราบกบฏ ในสมัยนั้นจักรวรรดิเบาได <coughs> ต้นตระกูลจักรวรรดิเบาไดเนี่ย <coughs> โอเค <coughs> มียุคหนึ่งที่พระราชาที่ประเทศเวียดนามนี้มาอยู่เมืองไทย มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของเรา <coughs> ไทยส่งทหารไปช่วยเนี่ย ช่วยปราบกบฏเสร็จแล้วก็ ตั้งแต่ยุคนั้นมานับถือศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธ 94% ในประเทศเวียดนาม ถูกข่มเหง ขอความร่วมมือหน่อยเนาะโยมปิดได้เลยก็ดีโทรศัพท์นี่นะตอนนี้งดการติดต่อก่อน ให้เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนเนาะ หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็เปิดระบบสั่นสะเทือน แล้วก็ดูกดดูหน้าจอว่าใครโทรมาแล้วก็ค่อยโทรกลับไป ไม่งั้นมันรบกวนเพราะว่า เราต้องเคารพธรรมนะเคารพธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ในธรรมคารวะสูตร เยจะอตีตาสัมพุทธาเยจะพุทธาอนาคตา โยเจตระหิสัมพุทโธพหุนนังโสกนาสโน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่เป็นมาแล้วด้วยที่กำลังเป็นอยู่ด้วยและจักเป็นด้วยสัพเพสัทธัมมคารโนวิหาริงสุวิหาติจาพระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นทุกพระองค์เคารพพระธรรม พระพุทธเจ้านี่ไม่เคารพใครนะเคารพพระธรรมอีกทีหนึ่งพวกเรานี่เคารพพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมอีกทีหนึ่ง เนี่ย ดังนั้นขณะที่ฟังธรรมนี่มันจะเป็น วิบากเอาเป็นว่าเป็นวิบากแล้วกันถ้าจะบอกว่าเป็นบาปเป็นกรรมก็ดูจะมันคำรุนแรงไป เอาเป็นว่าเป็นวิบากแล้วมันจะส่งผลถึงเรานะก็พยายามให้ความเคารพตรงนี้ ทีนี้ <coughs> วกเข้ามาเรื่องประวัติศาสตร์ตรงนี้หลังจากที่